และในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึง ห้า เสาหลักของ อี คิว ครับ เราพูดกันมาเยอะแล้วเนาะว่าทำไมมันถึงสำคัญและ อี คิว คืออะไรครับ ตอนนี้ผมเชื่อคุณอยากรู้แล้วว่าโอเค ถ้าจะยกระดับ อี คิว เนี่ย ห้า องค์ประกอบสำคัญเนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันเลยครับนะคุณอยากจะลองเดาดูก่อนไหมว่า ห้า องค์ประกอบมันมีอะไรบ้าง ลองดูในภาพนี้ครับที่เป็นรูปดาว นะครับ คุณคงจะเห็นนะครับว่าตอนนี้มันจะมีรูปภาพที่เป็น หลอดไฟ อยากเดาไหมครับว่ามันคืออะไร อันที่สองครับเป็นปุ่ม control อันที่สามครับเป็นรูปกำปั้น อันที่สี่เป็นรูปหัวใจ และอันที่ห้าเป็นรูปคนที่ยืนอยู่ด้วยกัน คุณอาจจะลองเดาดูครับ แล้วลองมาคิดดูซินะครับว่าสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ในเรื่องของ อี คิว ตรงกับสิ่งที่ผมกำลังจะบอกไหม นะครับ เรามาดูอันแรกกันเลยครับ หนึ่งครับ เราเรียกว่า self awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเองครับ ผมขอใช้ทั้งคำศัพท์ภาษาไทยและอังกฤษนะครับ เพื่อที่คุณจะได้เข้าใจ standard ของสากลด้วยว่าเขาใช้คำนี้ในภาษาอังกฤษว่าอะไรนะครับ งั้น self awareness หรือว่าการตระหนักรู้ในตัวเองเนี่ยครับ มันคืออะไร มันคือการ เท่า ทัน อารมณ์ มันคือการเท่าทัน ความคิด แล้วก็ทัน กับพฤติกรรม คำว่าทันคืออะไรครับ ทันคือคุณรู้ตัวหรือเปล่า แค่นั้นเอง คุณมีสติเปล่า เท่านั้นเอง นะครับ งั้นคนที่ตระหนักรู้ในตัวเองครับ มันไม่สามารถอ่านหนังสือแล้วตระหนักได้ มันไม่สามารถนั่งเรียนอย่างนี้แล้วตระหนักได้ครับ แต่มันจะเกิดจากการที่ ตั้งคำถามกับตัวเอง หรือ คุยกับตัวเอง หรือ อยู่กับตัวเอง หรือ สำรวจตัวเองครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าไม่ใช่ทุกคน เคยฝึก ที่จะนั่งคุยกับตัวเอง ไม่ใช่ทุกคนเคยฝึกที่จะตื่นตัวว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันคิดอะไรอยู่ เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ หรือ เอ๊ะ ทำไมฉันทำพฤติกรรมแบบนี้ เอ๊ะ ทำไมเมื่อกี้ฉันโกรธ เอ๊ะ เมื่อกี้ฉันเครียดหรือเปล่า เนี่ยครับ ไอ้ความเอ๊ะ หรือความตระหนักรู้ หรือความเอะใจตรงนี้ครับ มันคือสตินั่นเองอะนะครับ และปราศจากสิ่งนี้นะครับ คุณจะไม่สามารถพัฒนาระดับ อี คิว ตัวเองได้ดีครับ ดังนั้นใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราจะขยี้กันอยู่แค่ในหัวข้อนี้นะครับ ใน ห้า องค์ประกอบเนี่ย หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราจะขยี้กันอยู่ในองค์ประกอบนี้อย่างลึกซึ้งครับ ในเรื่องของ self awareness หรือการตระหนักรู้ในตัวเองนะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตระหนักรู้ในความคิดอารมณ์หรือพฤติกรรมของตัวเองได้ คุณจะเริ่มเข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อน คุณจะมองออกว่าเหตุการณ์ไหนกระตุ้นให้คุณรู้สึกอย่างไร คุณจะเห็นแพทเทิร์นนะครับของตัวเอง คุณจะเห็น พฤติกรรมหรือนิสัยที่ดีและไม่ดีของตัวเอง คุณจะเห็นค่านิยมที่คุณถืออยู่ หรือแม้กระทั่งคุณจะเห็น passion แรงขับเคลื่อนในตัวคุณนะครับ หรือคุณจะเห็นตัวที่ demotivate คุณหรือตัวที่ทำให้คุณห่อเหี่ยว เฉาลงได้อย่างง่ายขึ้นครับ ว่าง่ายครับ มันคือการที่คุณเนี่ยจะได้รู้จักตัวเอง และไม่พอครับ พอคุณรู้จักตัวเอง คุณตระหนักรู้ทัน คุณจะค้นพบว่าคุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองอยู่หรือเปล่า หลายคนครับใช้ชีวิตไม่ซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เพราะกลัวคนอื่นผิดหวัง กลัวคนอื่นไม่รัก กลัวไม่เป็นที่ยอมรับ กลัวจะไม่ถูกต้อง จนสุดท้ายไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แต่สุดท้ายบางทียังไม่รู้เลยครับว่าคำว่าตัวของตัวเองเป็นอย่างไร เพราะไม่เคยตระหนักรู้เลยครับว่าตัวเองเป็นใคร ลึกซึ้งไหมนะครับดังนั้นถ้าคุณได้ตระหนักรู้ถึงตัวเองนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าในวันโอวันถ้าคุณทำแบบฝึกหัดครบ คุณจะได้ตระหนักถึงตัวเองมากๆนะครับ คุณก็จะรู้จักวิธีการดึงคุณค่าตัวเองออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ และวิธีการเหล่านี้นะครับ มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณทบทวนตัวเองบ่อยๆ ถามตัวเองบ่อยๆ และหมั่นเรียนรู้จากประสบการณ์ในอดีต ที่มันส่งผลให้เกิดเป็นคุณในวันนี้ครับ ดังนั้นในวันโอวันเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ สิบ แบบฝึกหัดกันนะครับ ที่ทำให้คุณได้ตระหนักรู้ตัวเองมากขึ้น และมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะยกระดับ อี คิว ตัวเอง โอเคไหมครับ นี่คือเสาอันที่หนึ่งครับ คือการตระหนักรู้ในตัวเองครับ ต่อมาครับ อันที่สองครับ คุณเห็นภาพจอยสติ๊กไหมครับ เวลาคุณเล่นเกมคุณทำอะไรครับ คุณกำลังบังคับตัวละคร คุณกำลังควบคุมตัวละครอยู่ครับ ดังนั้นในเสาที่สองครับ เราเรียกว่า self regulation นะครับ หรือว่าความสามารถในการควบคุมตัวเอง เมื่อกี้คือตื่น ตื่นตัวรู้ทัน ถูกไหมครับ ในเสาที่สองเนี่ยคือรู้ทันแล้วอ่ะ คุณควบคุมตัวเองได้ไหม รู้ว่าโกรธ รู้ทันแล้วยังพูดจาไม่ดีออกไปไหม หรือรู้ช้าลง แล้วก็คิดก่อนพูด คิดก่อนทำนะครับ งั้นว่าง่ายๆครับ คนที่สามารถควบคุมตัวเองได้อะคือเวลามีอะไรก็แล้วแต่ ตบกระทบมา ป้าง คุณจะไม่ react หรือสะท้อน หรือตอบสนองกลับไปแบบป้งป้าง ป้งป้าง ป้งป้าง จะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ คุณจะโดนอะไรก็แล้วแต่ตกกระทบเข้ามาแล้วคุณจะมีช่องว่างตรงนั้นครับ ให้คุณเลือกได้ว่า อืม ฉันจะควบคุมตัวเองอย่างไรดีนะ คนเนี้ยพูดไม่ดีกับฉัน ป้าง คนเนี้ยด่าฉัน โป้ง คนเนี้ยหักหลังฉัน ป้าง อืม ฉันจะตอบสนองอย่างไรกับคนนี้ดีนะ เนี่ยแหละครับ คือคุณสมบัติที่สำคัญของ self regulation หรือความสามารถในการควบคุมตัวเองครับ เพราะนี่นะครับเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของผู้นำหรือบุคคลที่มีประสิทธิภาพสูงครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถควบคุมแบบนี้ได้นะครับ เขาจะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับคนรอบข้างได้มาก เพราะคุณมีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี นะครับผม คุณจะไม่มีพฤติกรรมที่แบบว่าใครด่าคุณมาคุณด่ากลับโป้ง ไม่พอใจแบบนี้ใช้ความรุนแรงกับลูกน้องโป้งนะครับ มันจะไม่เกิดขึ้น เพราะคุณมีความสามารถในการควบคุมครับ และการที่คุณทำงานแบบนี้ได้ คุณจะเป็นตัวอย่างที่ดี คุณจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับตัวคุณ คนรอบข้างคุณ คนในสังคมคุณครับ และเชื่อหรือไม่ ถ้าคุณมีความสามารถในการควบคุมตัวเองที่ดี ใครๆก็อยากจะอยู่ใกล้คุณครับ เพราะคุณมีความมั่นคงทางอารมณ์ครับ วันนี้นะครับเราหาความมั่นคงในชีวิตเยอะแยะกันไปหมดครับ บ้าน รถ เงิน เงินในบัญชีที่มากพอเพื่อให้ตัวเองรู้สึกมั่นคง แต่เชื่อหรือไม่ครับ ต่อให้คุณมีทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ดูมั่นคง แต่ถ้าจิตของคุณไม่มั่นคงอย่างเดียว ไม่มีอะไรมั่นคงเลยครับ ปีที่ผ่านมาเราเห็นเนาะ ดาราเกาหลีเยอะมากครับ ที่มีทั้งเงิน มีทั้งชื่อเสียง มีทั้งการยอมรับ แต่พอโดนคนโซเชียลบูลลี่ พูดจาไม่ดีด้วย กลับ ฆ่าตัวตายเยอะมาก เนี่ยไงครับ ความไม่ทันในอารมณ์ ความไม่มีความสามารถในการควบคุมตัวเอง ตกกระทบมา สะท้อนกลับไปอย่างรวดเร็ว ปุ้ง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 นะครับ คุณไม่ได้ทิ้งช่องว่างให้เกิดการตระหนัก งั้นคนที่มี self regulation ได้สูง เวลามีอะไรก็แล้วแต่กระทบกระทบเข้ามาป้างครับ เขาจะมีช่องว่าง ในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ทุกคนครับ พูดพึมพำในปากตัวเองตามผมนะครับว่าช่องว่างในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ช่องว่างในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า นะครับ ถ้าคุณมีสิ่งนี้นะครับ คุณมีช่องว่างในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า คุณจะสามารถขยายความสามารถในการควบคุมตัวเองได้ครับ และนี่คือหนึ่งองค์ประกอบสำคัญที่คุณควรมีครับ สามครับ คือการที่มีแรงจูงใจจากภายในครับ หรือเราเรียกว่า motivation แรงขับเคลื่อนจากภายในนะครับ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญครับ เพราะอย่างที่บอกครับทุกพฤติกรรม ต้องมีอารมณ์ในการขับเคลื่อน นะครับ ถ้าคุณล่าสุดผมดูซีรีส์เรื่องนึงไม่รู้มีใครได้ดูไหมนะครับ Itaewon Class โอ้โห นี่เชียร์ให้ไปดูหนังเกาหลีเลยนะครับ พระเอกในเรื่องเนี่ยครับ ผมเล่าให้ฟังว่าพระเอกในเรื่องก็เป็นตัวละครธรรมดาธรรมดาหนึ่งคนครับ ที่เขาอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจ แต่แรงบันดาลใจที่ขับเคลื่อนให้เขาเนี่ยครับอยากจะประสบความสำเร็จในธุรกิจคืออยากล้างแค้นให้กับพ่อของเขานะครับอยากล้างแค้นคนที่ดูหมิ่นเขา นะครับนั่นก็คือแรงจูงใจที่ทำให้พระเอกนั้นนะครับ เขาเรียกว่ามั่นคงและยืนหยัด อดทนต่ออุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เขาเจอ จนสามารถทำให้เขาวิ่งทะลุเส้นชัยได้รับเหรียญมาราธอนได้ นะครับ ดังนั้นแรงจูงใจภายในของทุกท่านนะครับ มันคือหัวใจครับที่จะทำให้คุณยืนหยัด นะครับล้มแล้วลุกใหม่ได้ มีเป้าอะไรก็สามารถทำให้สำเร็จได้ตั้งอะไรไว้ก็ทำได้ถึงนะครับและนี่คือองค์ประกอบที่สำคัญที่ผู้นำเก่งๆมีทุกคนครับ และหลายๆคนครับที่จะเข้าใจและมีแรงจูงใจในตัวเองได้ก็จะเกิดจากการที่พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง นะครับศึกษาสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างต่อเนื่อง นะครับและสร้างแรงบันดาลใจหรือใช้คำว่า inspire นะครับ inspire ตัวเองเป็น บางทีครับคุณไม่สามารถรอให้โลกทั้งใบมาตบหลังคุณแล้วบอกว่าสู้ๆคนแรกที่คุณต้องให้แรงบันดาลใจก่อนเลยอ่ะ คือให้แรงบันดาลใจตัวเองตบหลังตัวเองบ้าง เคยบ้างไหมชื่นชมตัวเองเคยบ้างไหมที่ให้กำลังใจตัวเองเคยบ้างไหมขอบคุณตัวเองเนี่ยแหละครับคือการฝึกสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณเองครับ และมันมีเนื้อหาอีกมากมายที่เราจะได้เรียนต่อในเรื่องนี้ในสองศูนย์หนึ่งกันด้วยนะครับงั้นนี่คือองค์ประกอบที่สามที่สำคัญครับ สี่ครับ คือเรื่องของการรู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่นครับ หรือเราเรียกว่า empathy นะครับ ยุคนี้หรือยุคปัจจุบันครับผู้นำทุกคนต้องมี empathy นะครับ มันคือความเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมงานครับเวลาคุณเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเพื่อนเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะครับมันจะทำให้คุณสามารถลึกซึ้งและเข้าถึงคนตรงหน้าได้อย่างมากขึ้นครับ และเชื่อหรือไม่ครับว่าผู้นำยุคนี้นะครับต้องมี empathy ในการสื่อสาร ต้องมี empathy ในการฟังนะครับเขาเรียกว่าฟังด้วยความเห็นอกเห็นใจสื่อสารด้วยความเห็นอกเห็นใจเอาใจเขามาใส่ใจเรา ไม่ใช่ทุกคนมีทักษะนี้ครับหลายๆคนยังวนอยู่ในความคิดแล้วก็คิดอยู่ในตัวเองติดอยู่กับความคิดตัวเองติดอยู่กับกับดักตัวเองครับจนไม่สามารถมีเวลาไปนั่งใส่ใจเรื่องคนอื่นได้ อย่างไรก็ตามครับการที่คุณจะขึ้นมาเป็นผู้นำ การที่คุณจะเป็นคนที่มีอิทธิพลและส่ง impact ให้กับคนในสังคมรอบๆตัวคุณได้นะครับเรื่องแรกคุณต้องเรียนรู้ที่จะทำงานเป็นทีม และถ้าคุณจะทำงานเป็นทีมคุณก็ต้องเข้าใจคนและถ้าคุณเข้าใจคนมันจะช่วยคุณดำเนินงานได้อย่าง ราบรื่นครับ เพราะไม่ใช่ทุกคนมีความคิดเห็นที่ตรงกันคุณว่าจริงไม่จริง ถ้าพอเห็นต่างอะ เรามีการสื่อสารกันยังไงล่ะนะครับเวลาคุณเห็นคนหนึ่งคนเขาหงุดหงิดอยู่ คุณหงุดหงิดกลับใส่เขาเลยไหมหรือคุณเข้าใจเขาว่าเขาไปเจออะไรมานะครับ งั้น เมื่อคุณนะครับมีความเห็นอกเห็นใจคน คุณจะเหมือนน้ำที่ไหลและปรับตัวไปกับใครก็ได้ครับเพราะคุณเข้าใจความแตกต่างและความหลากหลาย ของมนุษย์ครับ คุณจะเข้าใจว่าคนเหมือนกันแต่คนไม่เหมือนกันอ่ะ แล้วพอคุณมีใจที่เปิดกว้างพร้อมรับคนหลายๆประเภท คุณก็จะทำงานได้แบบไร้พรมแดนมากขึ้น ผมชอบคำนี้นะทำงานได้แบบไร้พรมแดนอ่ะ เพราะจิตคุณกว้างใจคุณเปิด คุณพร้อมโอบรับคนหลายๆประเภทมันก็สร้าง บริบทของคุณให้กลายเป็นคนที่ ใจกว้างอบอ้อมอารีพร้อมอยู่กับคนได้เยอะ นะครับผมนั่นนี่คือ empathy นะครับ และสุดท้ายครับการที่คุณมี empathy ได้นะครับ คุณเนี่ยจะสามารถมัดใจ คนสำคัญในองค์กรคุณได้ครับและถ้าท่านเป็นผู้นำฟังดีๆนะครับถ้าท่านเป็นผู้นำ วันนี้ถ้าคุณ ทำลายความรู้สึกคนรอบข้างคุณผมถามจริงๆมีใครอยากอยู่กับคุณ นะครับถ้าวันนี้คุณเป็นนายที่เก่ง ไอ คิว ดีๆแต่ อี คิว แย่ๆนะครับต่อว่าทีมงานนะครับไม่พัฒนาทีมไม่ได้ใส่ใจไม่ได้เห็นอกเห็นใจเขาสุดท้ายเขาไม่อยู่กับคุณหรอกครับ เขาก็จะไปที่อื่น และเขาก็จะไปที่ที่เข้าใจเขา ความรักก็เช่นกัน ถ้าวันนี้คุณอยู่กับแฟนคุณแฟนคุณอาจจะเป็นคนที่ดีมากๆเลยนะ แต่สุดท้ายเพราะคุณมี อี คิว ที่ไม่ดีคุณไม่ได้เห็นอกเห็นใจในสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เกิดขึ้นคือวันหนึ่งเขาอาจจะไม่อยากอยู่กับคุณก็ได้แล้วเขาก็จะไปในที่ที่เข้าใจเขาครับ ดังนั้นวันนี้ครับ empathy คือคุณสมบัติที่ผู้นำทุกคนต้องมีและตัวคุณเองก็ต้องมี ถ้าวันนี้คุณขาดสิ่งนี้ไปคุณจะขาดเสน่ห์ครับ และไม่ว่าใครเข้ามาหาคุณวันหนึ่งเขาก็จะหลุดออกไปจากคุณครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักการทำงานหัวหน้างานลูกน้องงานเพื่อนร่วมงาน คุณอยากให้คนใกล้ชิดคุณรักคุณให้คุณค่าคุณและเห็นความสำคัญของคุณไหมครับ เพราะถ้าคุณอยากคุณต้องฝึกเรื่อง empathy ครับ และ empathy เป็นเรื่องที่ต้องฝึก ไม่ได้ฝึกกันง่ายๆอย่างที่ผมบอกวันนี้พูดเข้าใจระดับคอนเซปต์ระดับความคิดคุณเข้าใจ แต่ อี คิว ไม่ใช่เรื่องของการพูดไง มันคือการฝึก คุณเริ่มเข้าใจยังครับว่าเรื่องทุกเรื่องที่ผมพูดมาตอนนี้คุณอาจจะอ๋อรู้แล้วแต่รู้แล้วแต่ถ้าไม่เกิดผลลัพธ์คือคุณยังไม่ได้ทำ นะครับดังนั้นออกไปทำตามกิจกรรมเท่านั้นถึงจะเป็นตัวที่จะยกระดับ อี คิว ไม่ใช่ความรู้ครับแต่การออกไปทำโอเค นั่นคือเรื่องที่สี่ครับ สุดท้ายแล้วครับคือเสาที่ห้าครับที่จะทำให้ อี คิว ของคุณนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งสร้างบารมีในตัวคุณสร้างอิทธิพลในตัวคุณและสร้าง power ในการโน้มน้าวคนครับนั่นคือทักษะในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับหรือเราเรียกว่า social skills ครับ social skill นะครับคือความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์นำทีม แก้ปัญหาความขัดแย้งนะครับมันเป็นหน้าที่ของผู้นำที่สามารถทำงานให้ประสบความสำเร็จร่วมไปด้วยกัน ไม่ใช่ทางใครทางมันครับ เชื่อหรือไม่ครับยุคนี้ไม่ใช่ยุคของอัศวินม้าขาวอีกต่อไปแล้วไม่มีจริงแล้วครับยุคนี้ต้องไปเป็นกองทัพนะครับต้องไปกันเป็นหมู่ดังนั้นนะครับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจึงมีส่วนสำคัญมากๆครับที่จะซื้อใจคนในทีมนะครับเพื่อจะร่วมงานด้วยกันและเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายด้วยกันครับ มันไม่ใช่แค่ในงานครับกับความสัมพันธ์ของคุณล่ะ กับแฟนคุณล่ะกับครอบครัวของแฟนคุณล่ะ ทุกอย่างต้องอาศัยความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับ ถ้าวันนี้คุณโดนไปปล่อยเกาะแล้วไม่ต้องยุ่งกับใคร ทักษะนี้ไม่ต้องใช้หรอกครับ แต่ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วคุณยังต้องเจอคนคุณยังต้องเจอมนุษย์ เชื่อผมนะครับ นี่คือหนึ่งองค์ประกอบ ที่จะสร้างให้คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม สร้างมิตรไว้ดีกว่าสร้างศัตรูครับ มีความสัมพันธ์ที่ดี ดีกว่าสร้างศัตรูครับ เรียบง่ายแค่นี้เองนะครับจริงๆชีวิตมันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เรียนรู้ตัวเองรู้จักอารมณ์ตัวเองควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้เห็นอกเห็นใจคนอื่นแล้วก็สร้าง บริบทที่ดีของตัวเรา ส่งผลไปถึงคนรอบข้าง แค่นั้นเอง ตามคอนเซ็ปต์ของ Life Enricher เลยครับ คุณอยู่ในสังคมนี้เพื่อพัฒนาตัวเองเพื่อที่สุดท้ายคุณสามารถไปช่วยเหลือคนอื่นได้ไป enrich หรือไปช่วยยกระดับชีวิตคนอื่นได้ นะครับแล้วการที่คุณมาลงทุนในการเรียนรู้ตัวเองตรงนี้มันคือจุดที่ดีเลยครับที่คุณสามารถหล่อหลอมตัวเองให้เป็นคนที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการจัดการอารมณ์ แล้วก็ส่งต่อ เนี่ยเอาสิ่งที่ผมแบ่งปันในคลาสนี้ไปสอนต่อสิไปช่วยเหลือคนอื่นต่อสิไปช่วยคนรอบข้างคุณไปสร้างองค์กรของคุณให้มันยอดเยี่ยมขึ้นสินะครับ และนั่นคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับในห้า และนั่นครับคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีครับคือเสาหลักที่ห้า งั้นผมขอทวนนะครับห้าเสาหลักของ อี คิว นะครับมีอะไรกันบ้างหนึ่งครับการตระหนัก รู้ในตัวเอง สองครับการสร้างความสามารถในการควบคุมตัวเองสามครับการมีแรงจูงใจจากภายในตัวเองสี่ครับการรู้จักที่จะเห็นอกเห็นใจผู้อื่นครับและห้าครับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นๆครับ ห้าข้อนี้นะครับ คือทักษะที่เราจะสอนกันและเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆครับตั้งแต่ในหนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์หนึ่งและสามศูนย์หนึ่งครับ อย่างที่ผมจะย้ำนะครับใน หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้เราจะขยี้ลงไปในเรื่องของการตระหนักรู้ตัวเองเป็นหลักครับ งั้นถ้าคุณพร้อมกันแล้วนะครับ ผมจะพาพวกคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตระหนักรู้ในตัวเองกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปถัดไปครับ